สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ วันนี้นะคะคมพันธุ์จะทอดข้าวจี่ค่ะพี่น้องนี่ วัสดุอุปกรณ์มีข้าวเหนียวใส่โรยเกลือไว้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไข่นี่ค่ะ ใส่ไข่ด้วยค่ะพี่น้องทอดข้าวจี่ใส่ไข่ด้วยค่ะ ข้าวเหนียวโรยเกลือไว้เรียบร้อยค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว ทอดข้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ทอดข้าวก่อน ทอดข้าวให้มันก้ามจากไหนกันนี่ค่ะ ปั๊บ ปั๊บ ใส่ไปเลย มันก็จะแตกบ่แปะบ่แปะนี่แหละ นี่ค่ะ ทอดเทียละห้าก้อน เขาเรียกว่าทอดข้าวจี่เด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันด้วยค่ะพี่น้อง ทอดข้าวจี่แซ่บๆ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไอ้คมพันธุ์อุ่นแล้วเด้อค่ะ เสียดายข้าว ก็เลยมาแปรรูปเป็นข้าวจี่ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ อ๋อ เอาไปใกล้ๆอย่างนั้น นี่ค่ะ ทอดข้าวจี่เด้อค่ะ ทอดให้มันแห้งนิดนึง เวลาจุ่มไข่ก็จะได้ มันค่อยบ่มือเอาเยยนะคะ บ้านเราเอิ้นว่าเยยเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ให้มันกรอบจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ทอดให้กรอบสักหน่อยนึง เพราะว่าอยู่บ้านพักครูพี่น้อง อยู่บ้านพักครูแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาติดเตาถ่านย่างแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่ทันโรงเรียน เรียบร้อย นี่ค่ะ ทอดให้กรอบจากหน้อยนึง นี่ค่ะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง พอแล้วด้วยค่ะ ตักออกค่ะ ตักออก ชุดแรกตักออก ทอดให้มันแห้งนิดนึง แล้วเราค่อยชุบไข่ นี่ค่ะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะเอาชุดสองลง ชุดสองลง โอเคค่ะ ครูคำพันธุ์ทำทั้งหมด10ก้อนนะคะ ข้าวเหนียวเหลือ10ก้อนพอดี นี่ค่ะ ทอดกรอบ สูตรครูคำพันธุ์นะคะพี่น้อง สูตรข้าวจี่ทอดค่ะพี่น้อง สูตรข้าวจี่ทอด เพราะว่าเราอยู่บ้านพักครูแล้วเราก็อยู่ตามอัตภาพด้วยค่ะพี่น้อง ไม่มีเวลาที่จะไปติดไฟแล้วก็ขางข้าวจี่คือจั่งอยู่บ้านเฮาเนาะ นี่ค่ะ ทอดให้มันแห้มจักหน้อย เวลาเราเอาชุบไข่ มันก็เข้าค่อยยีบ่ได้เยยค่ะพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นข้าวเยยเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะชุบไข่ ในไข่ก็ไม่ต้องใส่อะไรมากนะคะ เนี่ย ไม่ต้องใส่อะไรมากเลย ใส่เกลือนิดหน่อย แล้วก็ซีอิ๊วขาว นี่ค่ะ เราจะชุบตรงนี้ทอด นี่ค่ะ กรอบๆ จักหน่อย โอ้ เป็นตาแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ครูคำพันธุ์ทำให้ดูนะคะ สูตรพิเศษค่ะ ข้าวจี่ทอด ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อ้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง ชุบไข่ทอดเด้อค่ะพี่น้อง บัดนี้ ชุบไข่ ไข่เฮาตีไว้แล้ว นี่ค่ะ ทอดแค่นี้พอ เวลาเราชุบไข่จะได้บ่เรื่องเยย นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง คลุกเลยคลุกเลยเนี่ย เอาเข้าไปคลุกเลยเนี่ยค่ะ เอาข้าวจี่คลุกเป็นก้อนแบบนี้เลย แล้วก็เอาลงไปทอดค่ะ ป๊าบนี่ค่ะ คลุกเป็นก้อนเลยค่ะ แล้วก็เอาลงไปทอดนี่ค่ะ ป๊าบ พยายามกลับเร็วๆด้วยค่ะ เพราะว่ากระทะเนี่ย กระทะโคมพันนี่จะเป็นกระทะฮ้อน เดี๋ยวมันจะไหม้ เดี๋ยวมันจะไม่น่ากิน โอเคค่ะ ป๊าบนี่ค่ะ ข้าวจี่ทอด รสเด็ดเลยแหละค่ะพี่น้อง แซ่บ ข้าวจี่ทอดสูตรพิเศษโคมพัน นี่ค่ะ ก็จะกรอบๆ นี่ค่ะพี่น้อง สี่ก้อนแล้วได้เนี่ย ก็ต้องใส่ไข่หลายนะ ป๊าบนี่ค่ะ ข้าวจี่ทอด ข้าวจี่ทอด ใส่ไข่อร่อยดีนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นอาหารตอนเช้าๆ นี่ค่ะ อันนี้ครูมันชุบไข่หลายโพดเนี่ย มันก็เลย ออกมาไข่หลายโพด นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ให้มันกรอบจักหน่อย อ่ะ ใส่เลย คลุกเลยค่ะ คลุกไข่เลย ทอดโดนบ่ได้เด้อพี่น้อง กินใหม่ เพราะว่ากระทะมันฮ้อน กระทะอันนี้จะเป็นกระทะข้าวคุมพันจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เด้อค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่จะเป็นออกเม็ดสีม่วงๆ ข้าวบ้านคมพันนะคะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ เม็ดสีม่วงๆ ข้าวที่ไม่มีน้ำตาลมาก นี่ค่ะ เรียบร้อย สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ข้าวจี่ ข้าวจี่ เขาเรียกว่าข้าวจี่ทอดเด้อค่ะพี่น้อง สูตรครูอำพันธ์เอง นี่ค่ะ ครูอำพันธ์ดัดแปลง บูรณาการ เพราะว่าอยู่บ้านพระครู บ่มีเตาที่จี่ข้าวจี่เด้อค่ะพี่น้อง ครับผม ลูกร้องแล้ว ครับ นี่ค่ะ มีทั้งหมด 10 ก้อน ปั๊บ ปั๊บ ทอดใส่ได้เลย ไข่เหลือก็ใส่เลยค่ะ โรยหน้าไปเลยเป็นเพิ่มโปรตีน เพิ่มโปรตีนจากไข่ค่ะพี่น้องใส่ไปเลย เพราะว่าเขาเฮ็ดเบิดเขาก็เอาไข่ใส่เบิดรสเสียดายไข่ปั๊บกลับมาเลยค่ะนี่ ข้าวจี่ชุบไข่ทอดนี่ค่ะ แต่แซ่บบ่ค่ะพี่น้อง เช้าเช้า ข้าวจี่สมุนไพร ชุบไข่ทอด กลับก่อนเด้อค่ะ เพราะว่ามันไอ้นั่นกระทะมันร้อน กุมพันยันมันใหม่ก่อน นี่ค่ะ อันนี้มันเป็นฟองเพราะว่าไข่ ใส่ไข่หลายค่ะพี่น้อง ใส่ไข่หลายมันเลยเป็นฟอง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะเด้อขอบคุณเลยละ ครูคำพันธุ์ก็ สร้างสรรค์ ทำข้าวจี่สมุนไพรให้พี่น้องเบิ้งเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา ข้าวจี่สมุนไพรแซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง เรียบร้อยปิดไฟ เรียบร้อยค่ะ ปั๊บนี่ค่ะ ข้าวจี่สมุนไพร ข้าวจี่ทอดนี่ค่ะ ที่ทำอยู่บ้านพระครู นี่ค่ะ ปั๊บ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเอากระชอนออก ครับผม ปั๊บ ปั๊บ นี่ก็ ได้ทั้งหมด10ก้อนพอดีเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เราก็ใส่ นี่ค่ะ แซ่บเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ข้าวจี่สมุนไพรครูคำพันธุ์ เดี๋ยวไทยเบิ้งเด้อค่ะนี่นี่ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นข้าวจี่สมุนไพร แซ่บด้วยค่ะ นี่ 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 ตอนนี้ครูพันธุ์ก็รองกระดาษ รองกระดาษเพื่อที่จะชุบน้ำมันออกด้วยค่ะพี่น้องนี่ แซ่บ เป็นข้าวจี่ทอดสมุนไพร ขั้นตอนเราก็ปั้นข้าวให้เป็นปั้นๆ ด้วยค่ะ ปั้นข้าวเหนียวเฮานั่นแหละ แล้วก็โรยเกลือ โรยเกลือเสร็จเรียบร้อยก็ไปทอดก่อน ทอดให้มันแห้งนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาชุบไข่ นี่ค่ะ ชุบไข่ทอด จะออกสีคล้ำๆ นิดนึง เพราะว่าข้าวเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เป็นสีม่วงๆ ค่ะ นี่ เป็นสีม่วงๆ ก็จะอร่อย นี่ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย นี่ นี่ เขาเรียกว่าข้าวจี่ทอดค่ะ ข้าวจี่ทอดใส่ไข่ด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณมากๆ ค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ